พระอาจารย์นำลูกเณรไปบิณฑบาตกลับมาถึงวัดนะคะ เอาอาหารจัดไว้รอฉันเช้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจ
ไว้ภาวนา
วันนี้เป็นวันที่ 18 ตุลานะคะ แรม1ค่ำ
สามเณรน้อย
เดือน 11 เป็นวันเทโวโรหณะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าขึ้นไปเยี่ยมพระมารดาเบื้องบน วันนี้ลงมาโปรดโลกมนุษย์นะคะ แล้วก็มาตักบาตรอาหารแห้งกันที่วัดสะพาน
นี้เป็นการ ที่เราท่านทั้งหลาย
ขณะนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ท่านลงมารับบาตรนะคะ
ในนามพุทธศาสนิกชน อาจจะได้ร่วม
เดี๋ยวเหมือนที่
การว่าเป็นบุญใหญ่
พระพุทธเจ้าลงมาจากสวรรค์เลย
คือการตักบาตรเทโว
นะคะเดี๋ยวจะมีพระสงฆ์
ในมาตั้งแต่สมัย
ทั้งลูกเณรด้วย เป็นเกือบ100 ชีวิต
ครั้งพระองค์สมเด็จพระสัมมา
ลงมาจาก ด้านบนโบสถ์ข้างบน
สัมพุทธเจ้าของเรา
นะคะเดินลงมาเหมือนเดินลงจากสวรรค์เลย เดี๋ยวมาชมกันค่ะ
ทรง รัก ทางวัดของเราก็ มีข้าวต้ม เป็นข้าวต้มหมูข้าวต้มเครื่อง ไว้ รองรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ รับประทานอาหารเช้ามาก็เรียนเชิญ ที่ศาลาการเปรียญชั้นหนึ่งด้านล่างได้เลย นะครับ
เลี้ยงไว้ให้เดี๋ยวเผื่อใครมาก็ไม่โต๊ะไม่พอนั่ง จับจองเก้าอี้ได้เลยค่ะ ก็เช็ดไว้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ มีดอกไม้ยังคะ มีแล้วนะ จะได้ไว้ใส่บาตรพระพุทธเจ้านะ มีดอกไม้แล้วยังคะ แต่ใบยังไม่มีติดใบด้วยไว้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า วันนี้พระพุทธเจ้าลงมาโปรดโลกมนุษย์เนาะ ดอกไม้สวยอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวจะสวยที่ใบ
สีเขียว สี
<laughs>
เทา สีม่วง สีเหลือง สีแดง
มีไม่ครบ <laughs> เดี๋ยวจะสวยที่ใบอะค่ะ ใบที่ติดนี่แหละ
ตั้งแต่ที่เขา
ดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
นี่เอาของมาใส่บาตรหรือเอาเด็กมาใส่ในบาตรใช่ไหม
คนนี้ด้วยคนนี้ใส่ด้วยใช่ไหมลูกศิษย์พระจะได้เลี้ยงตั้งแต่เด็ก
ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ขอทุกท่านนะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
เดินยกเก้าอี้บริการอยู่นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เหนื่อยก็ได้บุญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตันตุรานิ ปัตตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปาติคันหาตุ อัมหาคัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย พร้อมปัจจุปัจจัย ชัยธรรม ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมปัจจุปัจจัย เครื่องชัยธรรมทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้า แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทิน
สาธุ นวะ
ได้จ้าสีอะไรดี
วะจะตุวะภวะตุสัพพะ
เทวดาเดินไหวไหมเทวดา
หลบไปนู่นแล้ว
เต็มแล้ววางเลย
เหมือนพระพุทธเจ้า ลงมาจากบนสวรรค์นะคะลงมาเยี่ยมโลกมนุษย์ นำโดย พระครูธนัญชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ หรือเรียกกันว่าพระครูเอ็กซ์ ท่านเก่งทุกอย่างเลย สวยงามมาก อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านด้วยนะคะ ลูกเณรอยู่ท้ายเลยนะคะ35 รูป ลงมาแล้ว โอ้จะอยู่บนยอดนู้นเลย
ตอนนี้
พระครูวุฒิชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พระคุณเจ้าก็ให้ รับบาตร ถ้าเป็นไปได้ ไม่ได้ตัดสองแถว นะพระคุณเจ้ารับของฝั่ง เพื่อความรวดเร็วในอากาศ บรรยากาศลมไม่มีร้อนอบอ้าว ถ้าเป็นไปได้ตัดสองแถวเลยน้องเณรจะได้รับบาตรได้ด้วยนะไม่งั้น พระ ก็เป็นช่วงที่น้ำ ในแม่น้ำ น้ำทะเลหนุน โบสถ์อาจจะ เชิญแฉะไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นในช่วงเช้า ก็จะเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆพอหลังจาก ข้างแรม เป็นข้างขึ้น หรือข้าง ก็ประชาสัมพันธ์บอกกล่าว งานบุญใหญ่ของวัดสะพานอีกงานหนึ่งในวันมะรืน ก็คือวันอาทิตย์ ก็จะเป็นงานทอดกฐิน สามัคคี ของทางวัด โดยในปีนี้วัดสะพานก็ได้ จัดในวันอาทิตย์ที่ 20 จัดในวันอาทิตย์ที่
พระคุณเจ้ามาแล้วใส่บาตรด้วยกันนะคะ
20 หาเอกมงคล มา
มีทั้งของกินของใช้
จะตั้งเนรขึ้นสองแถว
<laughs> ไม่ทัน
สองฝั่งโยมรอ อากาศอาจจะอบอ้าวหน่อยเพราะช่วงนี้ ฟ้าฝนมาบ้างไม่มาบ้างกะไม่ได้ว่าจะตกหรือไม่ตก นะช่วงนี้อากาศอบอ้าวแต่ช่วงเย็นๆนี่อาจจะฝนตก ก็ขอให้คุณโยมได้ รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลง นะช่วงนี้ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีหรือ อากาศก็จะเปลี่ยน ความชื้น ก็จะทำให้ความเย็นเพิ่มขึ้น จากฝน มามีลมหนาว มาจากทางทิศเหนือ นะ ในช่วงนี้ หรือท่านใดที่ อยากจะร่วมทำบุญ ในช่วงของเทศกาลวันออกพรรษา วันนี้ก็ยังมี ถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรที่บนศาลาการประเรียนชั้นสอง หรือท่านใดที่อยากจะมาเลี้ยง ภัตตาหารน้องเณร หรือขนม น้ำปานะต่างๆ ก็เจริญพรเรียนเชิญได้ ในทุกๆวันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม วัดสภาก็จัดโครงการ
ไม่มีใครช่วยเณรเลย
ปิดเทอมเติมบุญ
เต็มเลยหนักหน่อย
นำเอาเยาวชน นักเรียน ในพื้นที่เขตคลองเตยและใกล้เคียง ให้ได้มาบรรพชาหรือบวชเณร จะเป็นการ ฝึกความมีวินัยความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นในจิตใจในชอบตนเอง นะฝึกสติ ให้มีความคิดในส่วนที่เรียกว่า เป็นคุณงามความดีที่เรียกว่ากุศล อยากจะเพิ่มบุญกุศลให้กับบิดามารดาของ น้องๆสามเณรที่เข้ามาบวชในช่วงของปิดเทอมนี้ด้วย นะก็ขอประชาสัมพันธ์เจริญพร เชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมบุญ นะถวายภัตตาหารเพลหรือ เป็นอาหารหรือว่าขนมหรือว่าน้ำปานะต่างๆได้นะในทุกๆวัน นะก็ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าว ในวันที่ 20 นะเรามีนัดเจอกันช่วงเวลา 9
ตอนนี้ก็มีแต่พระอาจารย์ที่ดูแลลูกเณรนะคะ ยืนหัวแถวท้ายแถวปิดท้าย พระอาจารย์ก๊อฟ พระพี่เลี้ยง พระอาจารย์ที่เป็นพี่เลี้ยงดูแลลูกเณรนะคะ ดวงทำไรดูดนิ้ว ตักบาตรเทโวในวัดเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชม วันเทโวนี่ก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าไปเยี่ยมพระมารดาที่ชั้นดาวดึงส์3 เดือนเต็มๆช่วงเข้าพรรษานะคะ วันนี้ท่านก็ลงมาโปรดโลกมนุษย์ ทุกปีนะคะจะมาตักบาตรเทโวไม่เคยขาดเลย เดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ